จะเป็นยังไงเมื่อสองนายตำรวจกิ๊กก๊อกดันได้ครอบครองเงินจำนวนหลายล้านจากคดีฆาตกรรม โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเงินนั้นจะนำพาความหายนะมาด้วย สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง Greedy People หนังปี 2024 นำแสดงโดยโจเซฟ กอร์ดอนเลวิส ฮิเมช พาเทล และลิลี่ เจมส์ หนังเริ่มต้นที่เมิร์ฟพร่ำพรรณนาว่าเคยฝันอยู่บ่อยๆ ที่ลูกชายนั่งเรือกลับมาหา ทั้งที่แต่ก่อนเขาจะเสีย เธอไม่เคยฝันแบบนี้เลย ก่อนจะตัดบทว่าต้องรีบไปทำงาน และอาทิตย์นี้จะนำดอกไม้ไปเยี่ยม จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เพจสาวท้องใหญ่ใกล้คลอด เปิดอาหารกระป๋องให้สุนัขตัวโปรดกิน ก่อนจะตะโกนเรียกวิวหรือสามีให้รีบไปทำงาน เนื่องจากกลัวเขาจะเข้างานวันแรกสาย ส่วนวิวเมื่อเห็นเพจจะจัดเก็บข้าวของ เนื่องจากเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ ก็รีบห้าม เพราะกลัวจะกระทบกระเทือนกับลูกในท้อง เธอเลยบอกเดี๋ยวจะรอเขากลับมาทำให้ครับ ด้านวิว เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทำเรื่องย้ายมาอยู่ยังเมืองเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีคดี เพื่อเพจจะได้สบายใจ ส่วนเมิร์ฟหรือหัวหน้าของเขา หลังแนะนำวิวเรื่องเล็กๆน้อยๆเสร็จ ก็พาเขาไปเจอคู่หูมาดกวนชื่อเทอรี่ ที่เป็นตำรวจมากว่า 16 ปี จะมาคอยสอนงานวิว ขณะเทอรี่พาวิวตระเวนไปดูตามจุดต่างๆ ซึ่งส่วนมากเป็นแหล่งดื่มฟรีกินฟรี ก็ได้รู้จากพ่อค้าคนหนึ่งที่จำพ่อของวิวได้ว่าเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีโด่งดังระดับประเทศ เทอรี่ที่สงสัยเลยถามวิวจนได้รู้พ่อของวิวเคยเป็นผู้จัดการธนาคารชื่อดัง แต่ได้แอบยักยอกเงินเลยถูกตัดสินโทษจำคุก 15 ปี เทอรี่รู้อย่างนั้นก็อดแซวไม่ได้ที่พ่อเป็นโจรแต่ลูกชายดันมาเป็นตำรวจ ส่วนเพจโดยที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆเลยไปหาซื้อสีเมอร์ทา ซึ่งระหว่างเลือกซื้อก็ได้เห็นชายชาวไอริสน่าสงสัยเดินผ่านไป เจ้าของร้านจึงเตือนให้อย่าไปยุ่งกับพวกแก๊งชาวไอริสเด็ดขาด หลังเทอรี่พาวิวตระเวนไปทั่ว ก็จอดรถหน้าบ้านสาวจีนคนหนึ่งเนื่องจากจะไปมีอะไรอะไรกับหล่อน ดังนั้นจึงขอให้วิวรออยู่ที่รถสักพัก พร้อมย้ำถ้าเห็นชายชาวจีนหรือสามีของหล่อนกลับมาให้บีบแตรเตือนด้วย ด้านวิวขอรอเทอรี่จนผล็อยหลับไป สักพักก็สะดุ้งตื่นตอนเกือบเที่ยง เมื่อศูนย์วิทยุมาบอกว่าเกิดเหตุฆาตกรรม เขาเลยบีบแตรเรียกเทอรี่ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ชายชาวจีนกลับมาบ้าน เขาที่กลัวจะมีเรื่องเลยรีบขับรถออกไปครับ เมื่อวิวมาถึงบ้านที่เกิดเหตุ ระหว่างสำรวจที่ห้องครัว ก็เป็นเวลาเดียวกับที่เดโบราหรือเจ้าของบ้านเงยหน้าจากการเก็บแครอทวิวที่ตกใจเลยเผลอยิง โชคดีที่ไม่ถูกหล่อน ส่วนเดโบราที่โกรธจัดพอเกือบถูกยิง จึงพุ่งไปตบตีวิว ซึ่งวิวก็ไม่กล้าตอบโต้ สุดท้ายเลยถูกหล่อนกระโดดมาขี่หลัง แล้วล็อกคอเขาจนสลบไป ด้านวิวเมื่อได้สติก็พบเดโบราเสียชีวิต เนื่องจากตอนเขาหงายหลังสลบ ดันล้มไปฟาดกับโต๊ะไม้ หล่อนเลยโดนท่อนไม้แทงจนเสียชีวิตครับ ไม่นานนัก เทอร์รี่ก็ตามมาสมทบที่บ้านของเดโบราซึ่งพอเขาเห็นวิวนั่งซึมอยู่ก็บ่นยกใหญ่พอเกือบหนีสามีของสาวชาวจีนไม่ทัน แล้วพอเทอร์รี่รู้เดโบราเสียชีวิตก็ตกใจมาก วิวเลยอ้างว่าได้รับเหตุฆาตกรรมจึงมาที่นี่ เทอร์รี่เลยบอกรหัสที่วิวได้ยิน คือเดโบราแจ้งไปว่าลูกชายพาสาวๆไปจ้ำจี้กับบนรถต่างหากด้านเทอร์รี่เมื่อเห็นวิวเสียใจเพราะต้องตกเป็นผู้ต้องหา แต่เพื่อความถูกต้องเขาเลยจำเป็นจะต้องแจ้งทางศูนย์ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะเดโบรากับสามีเปิดบริษัทขายปลาคือเรียกได้ว่าเป็นคนรวยที่สุดในเมืองนี้ทว่าก่อนจะแจ้งเทอร์รี่ก็นึกขึ้นได้ว่าตนคงโดนไล่ออกไปด้วย เพราะไม่ยอมมายังที่เกิดเหตุพร้อมวิว นั่นจึงทำให้เขาเซ็งมาก พร้อมๆกับไปเตะกระเป๋าใบโตเพื่อระบายความเครียดขณะวิวกำลังยืนทำใจ เทอร์รี่ก็เรียกวิวมาดูอะไรบางอย่าง เนื่องจากในกระเป๋าที่เทอร์รี่เตะเต็มไปด้วยเงินจำนวนหลายล้าน จากนั้นทั้งคู่ก็วางแผนจะฮุบเงิน โดยทำทีเป็นว่ามาตรวจสอบแต่ไม่เจออะไร ซึ่งทีแรกวิวก็ไม่เห็นด้วย แต่พอเทอร์รี่อ้างถึงลูกของเขาที่กำลังจะลืมตาดูโลก โดยมีพ่ออยู่ในคุก วิวก็ตอบตกลงจะร่วมมือด้วยครับด้านวิวและเทอร์รี่ ทั้งคู่รื้อข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วบ้าน เพื่อให้มองดูว่ามีโจรมาปล้นบ้านทว่าหลังทำลายหลักฐานเรียบร้อย วิวก็เอะใจ เนื่องจากจักรยานหน้าบ้านหายไป แต่เทอร์รี่ก็มองว่าวิวคงตาฝาดไป ก่อนจะไปดักจับรถขับขี่เร็วเกินกำหนดตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ไม่นานนัก วิวและเทอร์รี่ก็ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรม ทั้งคู่เลยไปที่บ้านของเดโบราอีกครั้ง จึงได้เห็นเมิร์ฟกำลังซักถามวอลเลสหรือสามีของเดโบราอยู่ซึ่งวอลเลสก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่อย่างน้อยทั้งคู่ก็ได้รับเบาะแสว่าปกติช่วงเที่ยงนั้น เดโบราจะเรียกหมอนวดหนุ่มชื่อคีธมาให้บริการทุกวัน เทอร์รี่เลยได้โอกาสบอกคีธอาจจะเป็นคนร้าย ส่วนวิวก็สงสัยทำไมวอลเลสถึงบอกไม่มีทรัพย์สินใดๆในบ้านสูญหายเลย หลังเทอร์รี่และวิวนำเงินไปซ่อนไว้ในตู้คอนเทนเนอร์ของเทอร์รี่จนกว่าเรื่องจะเงียบแล้วค่อยมาเอา พร้อมสัญญากันว่าจะไม่บอกใครวิวที่เครียดจัดพอกลับมาถึงบ้านก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เพจหรือภรรยาฟัง เพียงแต่โกหกว่าคนลงมือกับเดโบราคือเทอร์รี่ทำให้เพจตกใจมากทว่าพอตั้งสติได้เพจก็อยากจะเจอหน้าเทอร์รี่สักครั้ง เพื่อดูว่าเทอร์รี่เป็นคนยังไงแล้วภาพก็จะไปตอนเทอร์รี่และวิวกำลังทำลายหลักฐาน โดยไม่รู้เลยว่าคีหรือหมอนวดออกกำลังกายอยู่ที่ชั้นบน ดังนั้นพอคีได้ยินเสียงดังด้านล่าง และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตัดสินใจหนีไปทางหน้าต่างชั้นสองปัจจุบันก่อนที่วิวและเทอร์รี่จะไปที่บ้านของคีธเทอร์รี่ก็ถามด้วยความสงสัย วิวได้นำเรื่องเมื่อวานไปบอกเพจหรือเปล่า วิวจึงรีบปฏิเสธพร้อมบอกจะเล่าให้เพจฟังหลังจากได้เงิน เทอร์รี่เลยไม่ได้ติดใจอะไร เมื่อเทอร์รี่และวิลมาที่บ้านของคีธวิลก็เจอจักรยานคันเดียวกับที่เห็นอย่างหน้าบ้านของเดโบราจอดอยู่ส่วนคีธนั้นเขาโกหกทั้งคู่ว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ววันนั้นเขากลับมาก่อนโดยมีแม่ของตัวเองไปรับซึ่งแม่ของคีธก็ให้การไปในทางเดียวกันหลังเทอร์รี่กับวิลสอบปากคำคีธเสร็จก็คิดแผนว่าจะให้คีธเป็นแพะเนื่องจากมีความสัมพันธ์แบบลับๆกับเดโบราส่วนวิลก็ไม่ลืมบอกคืนนี้เพจชวนเทอร์รี่มาทานอาหารค่ำด้วยกันซึ่งเทอร์รี่ก็รีบตอบตกลงส่วนคีธจริงๆแล้วเขารู้กระทั่งเทอร์รี่นำเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนรวมถึงวางแผนกับแม่ว่าจะไปฉกเงินนั่นกันคืนวันพรุ่งนี้ แล้วภาพก็ตัดไปในวันเกิดเหตุเมื่อวอลเลซกลับมาบ้านแล้วเห็นร่างของเดโบราก็ดูไม่ได้ตกใจอะไรส่วนปัจจุบันเมื่อวอลเลซมาทำงานก็รีบเดินไปที่ห้องทำงานส่วนตัวทันทีเมื่อวอลเลซมาเจอเลขาเราเลยได้รู้ที่วอลเลซดูไม่ตกใจกับการเสียชีวิตของเดโบราเพราะเขาเป็นคนจ้างมาเฟียชาวโคลอมเบียนให้ไปจัดการเดโบราเพื่อหวังเงินประกันชีวิตเนื่องจากตอนนี้นั้นบริษัทตกอยู่ในสภาวะขาดทุนทว่าระหว่างคุยกันแก๊งโคลอมเบียนก็โทรมาหาและนัดเขาให้มาเจอกันคืนนี้นั่นจึงทำให้เขางุนงงว่านัดไปเจอกันทำไมแล้วภาพก็ตัดไปในวันเกิดเหตุเราเลยได้รู้หลังวิลและเทอร์รี่ออกไปจากบ้านก็เป็นเวลาเดียวกับที่ชายชาวโคลอมเบียนลอบเข้าไปในบ้านซึ่งพอมาเห็นเดโบราเสียชีวิตและเงินหายไปมันก็โกรธมากปัจจุบันเมื่อวอลเลซมาหาชายชาวโคลอมเบียนมันก็ถามเงินอยู่ที่ไหนถามให้วอลเลซงุนงงเพราะนึกว่ามันเป็นคนจัดการเดโบราแล้วหยิบเงินในกระเป๋าไปตามสัญญาส่วนชายชาวโคลอมเบียนมันไม่สนใจว่าใครเป็นคนเอาเงินไปเพราะสนแค่ค่าจ้างที่มันสมควรจะได้รับแม้วอลเลซจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมแต่ก็ตอบตกลงจะนำเงินมามอบให้ภายใน2วันด้วยความหวาดกลัวตกเย็นเมื่อเทอร์รี่มาทานข้าวกับวิลและเพจตามคำเชิญเพจก็พยายามเรียบเรียงเคียงถามเพื่อดูว่าเทอร์รี่นิสัยเป็นยังไงแต่ก็ดันพลาดเพราะไปเล่าเรื่องปู่ของเธอที่เคยติดสินบนจนเทอร์รี่จับไตได้ดังนั้นเลยเล่าให้ฟังบ้างว่าตนมาเป็นตำรวจพอโดนเพื่อนรังแกซึ่งพอได้บรรจุตนที่ได้เจอเพื่อนอีกครั้งเลยเรียกเพื่อนมาคุยจากนั้นก็ประเคนหมัดใส่เพื่อนด้วยความแค้นเพื่อให้เพื่อนรู้ว่าต่อไปอย่ามาหาเรื่องตนอีกเพจที่ฟังจบเลยรู้สึกหวาดกลัวเทอรี่ขึ้นมายิ่งตอนเทอรี่ขับรถกลับแล้วไปชนสุนัขที่เธอรักเธอก็รู้สึกเสียใจและหวาดกลัวเทอรี่เข้าไปใหญ่ดังนั้นก่อนนอนเลยขอรหัสล็อกตู้คอนเทนเนอร์ของเทอรี่กับวิลเนื่องจากกลัวว่าในอนาคตนั้นเผื่อมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นรุ่งขึ้นเมื่อวิลมาทำงานเทอรี่ก็มาขอโทษเรื่องสุนัขสุดที่รักของเพจอีกครั้งซึ่งวิลก็ไม่ได้ติดใจอะไรสักพักทั้งคู่ก็ถูกเมิร์ฟเรียกให้ไปตรวจสอบห้องพักที่วอลเลซทำการจองไว้ทั้งคู่เลยได้รู้วอลเลซทำการจองห้องพักเพื่อเอาไว้มากิ๊กกักกับเลขาสาวสุดสวยส่วนเมิร์ฟขณะมาเยี่ยมหลุมศพลูกชายเจ้าหน้าที่ฝ่ายชันสูตรก็โทรมาบอกว่าวิลกับเทอรี่อยู่ในบ้านของเดโบรานานพอควรก่อนวิลและเทอรี่จะกลับสถานีขณะเทอรี่มาแวะพักดื่มกาแฟฟรีวิลก็เห็นคีธขี่จักรยานมาซื้อครีมตัดเหล็กแต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร จากนั้นทั้งคู่ก็ไปรายงานเมิร์ฟว่าคนร้ายอาจจะเป็นวอลเลตและเลขาที่ร่วมมือกันกำจัดเดโบราให้พ้นทางรัก อีกอย่างก็จะได้เงินประกันของเดโบราด้วย แต่เมิร์ฟก็เถียงพอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดวอลเลสและเลขาไม่ได้ออกไปไหนเลย พร้อมสงสัยวันเกิดเหตุทั้งคู่อยู่ที่บ้านของเดโบรานานเท่าไหร่วิลเลยตอบราวๆเกือบชั่วโมงเพราะพอหล่อนรู้ว่าเขาจะมีลูกก็จอไม่หยุดเมิร์ฟเลยไม่ได้สงสัยอะไรอีกในเวลาต่อมาขณะเพจจะไปซื้อสีเพิ่มก็จอดพักเพราะคิดถึงเจ้าสุนัข ทันใดนั้นก็พบเทอรี่แวะมาทักทายเพราะเธอจอดขวางทางแยกอยู่เธอเลยรู้สึกระแวงและกลัวเทอรี่ยิ่งกว่าเดิมยิ่งเทอรี่บอกให้ระวังตัวไว้เพราะแถวนี้มันอันตรายเธอก็หวาดกลัวมากในเวลาต่อมาขณะเพจจะไปซื้อสีเพิ่มก็จอดพักเพราะคิดถึงเจ้าสุนัข ทันใดนั้นก็พบเทอรี่แวะมาทักทายเพราะเธอจอดขวางทางแยกอยู่เธอเลยรู้สึกระแวงและกลัวเทอรี่ยิ่งกว่าเดิมยิ่งเทอรี่บอกให้ระวังตัวไว้เพราะแถวนี้มันอันตรายเธอก็หวาดกลัวมากดังนั้นพอตั้งสติได้ก็ขับรถไปที่ร้านขายสีแล้วไปฉีกเบอร์โทรที่แก๊งชาวไอริชทิ้งไว้หลังเพจรวบรวมความกล้าโทรไปหาชายชาวไอริชเธอก็ไปหาเขาตามที่ได้นัดไว้ซึ่งเธอก็รู้สึกแปลกใจเนื่องจากรูปลักษณ์ของเขาเหมือนชายวัยทำงานปกติทั่วๆไปเขาเลยบอกคนเรามีทั้งดีและเลวเป็นคนดีก็เลวได้แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนเลวที่เชื่อว่าตนเป็นคนดีจากนั้นก็ตอบตกลงจะจัดการเทอรี่ให้เธอเพียงแต่ค่าจ้างจะค่อนข้างแพงเนื่องจากเทอรี่เป็นถึงตำรวจต่อมาเพจก็ไปเปิดตู้คอนเทนเนอร์แล้วนำเงินส่วนหนึ่งไปจ่ายค่าจ้างชาวไอริชจากนั้นพอกลับมาบ้านเมื่อเธอเห็นวิวกำลังเครียดเพราะกลัวถูกเมิบสงสัยเธอก็ปลอบเราจะไม่เป็นอะไรเพราะเราเป็นคนดีวิวเลยรู้สึกสบายใจขึ้นด้านวอลเลสเขากำลังถกเถียงอยู่กับเลขาเรื่องไม่มีปัญญาหาเงินไปจ่ายแก๊งโคลอมเบียนซึ่งหล่อนก็เสนอให้หนีแต่เขาก็มองคงไม่มีปัญญาหนีพ้นทันใดนั้นก็คิดขึ้นได้ว่าคนที่หยิบเงินไปคงจะเป็นหมอนวดชื่อคีธเป็นแน่ส่วนวิวเมื่อนึกถึงตอนคีธไปซื้อที่ตัดเหล็กก็เดาคีธคงรู้เรื่องเงินดังนั้นเลยรีบขับรถไปที่บ้านของคีธครับด้านเทอรี่ขณะมาดื่มอย่างท่าเรือก็พบชายชาวไอริชลอบเข้ามาทำร้ายเขาที่โดนเล่นงานทีเผลอจึงหนีไปตั้งหลักทว่ามันก็ตามมาเล่นงานเขาและวินาทีที่เขากำลังจะพลาดท่านั้นหญิงชาวจีนก็มาช่วยพอดีเนื่องจากเขาและหล่อนนัดกันมาจำจีที่นี่สุดท้ายเลยร่วมมือกันจนจัดการชายชาวไอริชได้สำเร็จส่วนวิลเมื่อมาที่บ้านคีธก็เป็นเวลาเดียวกับที่คีธและแม่กำลังจะไปเอาเงินที่ตู้คอนเทนเนอร์ทว่าขณะเขาโทรไปหาเทอรี่ไม่ติดนั้นก็พบวอลเลสกับเลขามาที่บ้านของคีธพร้อมบังคับให้คีธบอกมาว่าเงินอยู่ที่ไหน แม่ที่ออกมาเห็นคีธโดนข่มขู่จึงยิงวอลเลสเลขาเห็นอย่างนั้นจึงตรงเข้าไปจัดการคีธและแม่ก่อนจะขับรถหนีไปหลังวิวหายตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าก็ขับรถกลับบ้านด้วยความยินดีโดยไม่รู้เลยว่าชายชาวโคลัมเบียนก็แอบดูเหตุการณ์นี้เหมือนกับเขาเช่นกันเมื่อวิวกลับมาบ้านก็พบเทอรี่ที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมนั่งรอเขาอยู่หน้าบ้านทำให้เขางุนงงว่าเทอรี่มาทำไมซึ่งเทอรี่ก็สงสัยเช่นกันว่าเขาไปไหนมาและมีเอี่ยวกับที่ตนโดนเล่นงานหรือเปล่าวิวจึงรีบปฏิเสธก่อนเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ไปเจอให้ฟังส่วนเทอรี่โดยที่ไม่ไว้ใจวิวจึงบังคับให้วิวพาตนไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ส่วนเมิร์ฟเมื่อเห็นจาก GPS ว่ารถตำรวจของเทอรี่ออกนอกพื้นที่ก็จะตามไปดูว่าเทอรี่ไปที่นั่นทำไมเมื่อวิวและเทอรี่มาถึงตู้คอนเทนเนอร์เทอรี่ก็ขู่ให้วิวไปเปิดตู้ซึ่งพอวิวไปเปิดแล้วไม่เจอเงินก็ตกใจมากเทอรี่ที่พอปะติดปะต่อเรื่องราวได้เลยถามตกลงเพจรู้เรื่องเงินนี่หรือเปล่าซึ่งวิวก็ยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องทว่าเทอรี่ก็ไม่เชื่อแถมยังโกรธเธอยิ่งกว่าเดิมเนื่องจากอุตส่าห์กำจัดสุนัขเพื่อเตือนให้อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้จากนั้นก็บังคับให้วิวโทรไปหาเพจครับด้านวิวเมื่อโทรไปหาเพจแล้วเธอรับสายเทอรี่ก็บังคับให้เขาพูดว่าเฮ้ที่รักผมมาเอาเงินแต่เงินหายไปเพจที่ได้ยินเลยถอนหายใจออกมาจากนั้นก็พูดว่าเงินอยู่ที่เธอและเธอเป็นคนจ้างให้ชายชาวไอริสไปเก็บเทอรี่ก่อนที่เทอรี่จะจัดการเราเหมือนเดโบราเทอรี่ที่รู้เรื่องราวทั้งหมดก็โกรธทั้งเรื่องที่วิวหักหลังและโทษว่าตนเป็นคนร้ายดังนั้นจึงกำจัดวิวทิ้งทันทีส่วนเพจเมื่อรู้วิวเสียชีวิตก็รีบเก็บเงินแล้วขับรถหนีไปที่ท่าเรือเพื่อข้ามฟากส่วนเมิร์ฟเมื่อมาเห็นร่างไร้ลมหายใจของวิวก็โทรไปบอกเพจและถามว่าอยู่ที่ไหนทว่าเพจก็บอกแต่เพียงเธอกำลังทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูกในท้องเมิร์ฟเลยเดานี่อาจเป็นฝีมือของเทอรี่ดังนั้นเลยวิทยุขอกำลังเสริมเพื่อจับเทอรี่ส่วนเทอรี่ที่รู้ตัวว่าถูกสงสัยเป็นคนร้ายก็โมโหมากเมื่อเพจมาถึงท่าเรือข้ามฟากขณะรอเรือออกเทอรี่ก็ตามมาทันเธอที่ตกใจเลยเปิดประตูชนขาเทอรี่จากนั้นก็วิ่งหนีไปขึ้นเรือทว่าเทอรี่ก็ตามมาทันอีกพร้อมบอกคนที่ทำร้ายเดโบราคือวิวไม่ใช่ตนทำให้เธอตกใจมากแต่ก็ไม่เชื่อที่เทอรี่พูดซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เมิร์ฟตามมาที่ท่าเรือเช่นกันแล้วพอเห็นเทอรี่มีท่าทีขัดขืนก็ตัดสินใจยิงทันทีจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เมิร์ฟมาเยี่ยมเพจหลังคลอดเพื่อสอบถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่และเทอรี่ไล่ล่าเธอทำไมเพจเลยแอบชำเลืองไปยังถุงเงินที่ยังอยู่พร้อมตอบเธอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าจะให้เดาก็คงเป็นเพราะเทอรี่ป่วยเป็นจิตเภทเนื่องจากครั้งก่อนที่มาทานข้าวด้วยกันเทอรี่มาพูดจาอะไรแปลกๆเพียงแต่ไม่คิดว่าเทอรี่จะไล่ทำร้ายคนเมิร์ฟที่เห็นเพจปฏิเสธจะตอบคำถามเลยไม่อยากรั้นยิ่งเพจบอกขอพบลูกสุดท้ายเมิร์ฟจึงขอตัวไปดื่มกาแฟ อีกอย่างก็เพื่อให้เพจได้มีเวลาส่วนตัว ด้านเพจเมื่อเห็นเมิร์ฟออกไปแล้วก็รีบไปหยิบเงินทันใดนั้นชายชาวโคลอมเบียนก็โผล่มาเพื่อมาเอาเงินของมัน หลังชายชาวโคลอมเบียนจัดการเพจและได้เงินคืนมา ก็เดินไปที่ลิฟต์เพื่อหนีทว่าก็คือลิฟต์ตัวเดียวกับเลขาของวอลเลส มันที่เห็นหล่อนพกอาวุธเลยควักมีดออกมาเตรียมไว้ ส่วนเมิร์ฟเมื่อได้กาแฟแล้วจะกลับไปหาเพจก็ได้ยินเสียงดังจากในลิฟต์ซึ่งพอลิฟต์เปิดออกมาเมิร์ฟก็ตกใจมากกับภาพตรงหน้า ที่เลขากับชาวโคลอมเบียนต่อสู้กันจนเสียชีวิตทั้งคู่ ก่อนจบภาพก็ตัดมาที่เมิร์ฟยังคงงุนงงว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก็เดาว่าคงเกิดจากจิตใจอันดำมืดของมนุษย์ที่หลงใหลในเงินตราทว่าในโลกอันเลวร้ายใบนี้ อย่างน้อยพระเจ้าก็ทรงเมตตา เพราะได้ประทานบุตรชายคนใหม่มาให้เธอ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของนายตำรวจชื่อว่าวิลที่ดันตกเป็นผู้ต้องหาคดีสังหารเศรษฐีโดยไม่ได้เจตนา ซึ่งทีแรกเขาก็จะโดนคู่หูจับเข้าสังเต แต่พอคู่หูเจอเงินจำนวนมหาศาลในบ้าน ก็เปลี่ยนแผนเป็นทำลายหลักฐาน เพื่อที่ทั้งคู่จะได้ครอบครองเงินเอาไว้ใช้ซะเอง โดยไม่รู้เลยว่าเงินนี้ไปเกี่ยวพันกับแก๊งโคลอมเบียน และท้ายที่สุดดูเหมือนจะไม่มีใครได้ครอบครองเงินนี้เลย ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Greedy People หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.2 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ